ให้สายตาเราเห็นล้อหลังเขาไว้หน่อย อ่าหยุดนะครับนี่คืออนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ปล่อยเบรกนะแล้วก็เร่งคันเร่งเบาๆเร่งคันเร่งเบาๆโอเคแล้วเปิดไฟเลี้ยวขวา มองข้างหน้าทีมองขวาที มองข้างหน้าทีโอเคมองขวานะมองข้างหน้านะต่อต่อท้ายรถคันสีขาวนี้ได้นะระวังรถเมล์ด้วย โอเคอ่าแล้วก็ชิดขวาอีกเลนนึงดีครับได้ละระวังท้ายรถเมล์ด้วยนะอยู่เลนที่สองจากขวา โอเคนะครับ รักษาเลนเราไว้นะ เอาเบรกนิดนึงก่อนค่อยๆโอเคเอาไปรถไหลเอามองขวาอีกทีได้ครับนี่อยู่เลนที่สองจากขวานี่นี่อ่าถูกต้องถูกต้อง เบรกนิดนึง เอาเบรกเบาๆ
รถเมล์ก็จอดถ้าติดเลย
อ่าเบรกเบาๆครับเบาๆโอเค โอเคไปครับเขียวแล้ว หาเริ่มเพิ่มนิดนึง เรายังรักษาขวาก่อนนะ เดี๋ยวเลยเกาะ นะครับพหลโยธินเนี่ย เลยไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยตัดซ้ายเข้า เล่นไปก่อน
เลยไปก่อนค่ะ
อ่าเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยเกาะก่อน
ตามแท็กซี่
อ่ามองซ้ายทีแล้วมองขวาที โอเคเหยียบเบรกครับเหยียบเบรกเราอยู่ซ้ายสุดนี่เลยระวังรถตู้ซ้ายสุดนี่ โอเคไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเราอยู่ขวาเนี่ยเราจะตัดเข้า ทางด้านซ้ายเพื่อตรงไปสู่ถนนราชวิถีเนี่ยยากเลย อ่ะเขียวแล้วนะครับ ปล่อยเบรก
อุ้ยตกใจ
อ่าโอเค
แล้วเราต้องไป
ดูดูแป๊บนึงก่อนดูรถคันสีบอลนี่นี่รถคันสีบอลนี่ให้เขาตรงขึ้นไปก่อน
อ่าฮะ
เราอย่าไปตัดหน้าเขาเพราะว่าหลังจากคันสีบอลไม่มีใครเลยเห็นไหมเพราะนั้นเราอย่าไปตัดหน้าเขาโอเค เอาระวังเขาแป๊บนึงอ่ามองซ้ายทีนะโอเคมองข้างหน้าเลย นะครับตรงไปนะครับไปครับออกไปอยู่ในทางด้านขวาดีกว่า เปิดไฟเลี้ยวขวา อ่ามองขวานะระวังรถคันสีแดงให้เลยคันสีแดงขึ้นไปก่อน โอเคแล้วมองข้างหน้าเลยได้ละอ่าโอเคนะ อยู่เลน อยู่เลนนี้เลยนะครับอยู่เลนนี้ไปก่อน เดี๋ยวพอเราตรงเข้าไปข้างในนะมีสามเลนค่อยตัดขวาอีกเลนนึง
ใช่ค่ะ
โอเคเอาเปิดไฟเลี้ยวขวาเตรียมก่อนได้ มองขวาทีได้ไหมได้นี่เราต่อท้ายคันดำ อย่าไปใกล้เขามากเท้าที่เบรกไว้ก่อน อ่าปล่อยรถไหลอยู่เลนที่สองพอปล่อยแต่เบรกก่อนนะ ถ้าท้าย เขา นะครับห่างจากหน้ารถเราแล้วอันนั้นเราค่อยกดคันเร่ง โอเคอ่าปิดไฟครับนี่เราก็เข้ามาสู่ถนนราชวิถีนะ โอเค รอมอเตอร์ไซค์ออกนะ อ่าไปได้ครับ